สวัสดีครับผม Mister Flower ครับ วันนี้จะพามาทำกระถางแขวนสวยๆ หรือไม่แขวนก็ได้ครับผม หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าไม่มีที่วางแล้ว ไม่ว่าหลังคอนโด ไม่ว่าร้านค้าอะไรเนี่ยไม่มีที่วางเต็มบ้าน Mister Flower ก็เต็ม <laughs> วางเต็มแล้ว ก็เลย เกิดไอเดียว่าแขวนสิ แขวนเลย <laughs> เช่น อย่างนี้เลย เอาไปแขวน <laughs> ซื้อ เอ่อถ้าไปตลาด ซื้อมากระถางแขวนเขาก็อยู่ประมาณนี้หกเจ็ดนิ้วครับผมโอ้มันใส่ได้ต้นเดียวมันจะไม่พุ่มใหญ่ขนาดนี้หรอกครับผมเต็มที่ก็จะได้แบบนี้ เอ่อเช่นพิทูเนียเนี่ย Mister Flower ไม่เอาพุ่มใหญ่ก็พุ่มเล็กค่อยๆตัดไปเรื่อยๆก็จะออกดอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับผม แต่ถ้าจะเอาพุ่มใหญ่แบบนี้ ยักษ์นี่ก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นนะครับผม อย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าถ้า จะแขวนอย่างเงี้ยมันแขวนไม่ได้ครับผมแขวนได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่ใหญ่กว่านี้ไม่เจริญเติบโตและตายง่าย อ่า ขายอยู่ก็ประมาณร้อยห้าสิบ <laughs> พิทูเนียนะฮะถ้ากระถางแบบนี้ครับผม Mister Flower ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ต ใน Lazada เข้ามาก็ได้กระถางมาแบบนึง ก็อยู่นี่สิบนิ้ว เล็กมากเหมือนกันนะครับผมก็พอเปลี่ยนกระถางใส่ให้ใหญ่ขึ้นได้ แต่ไม่เอา แบบ Mister Flower มันต้องแบบนี้สิบห้านิ้ว <laughs> ดูดูรูดูใหญ่ จะไม่เจาะหรือว่าจะไม่แขวนก็ได้ครับใส่กระถางเนี่ยเน้นสีขาวนะครับมีสีขาวกับสีดำ แต่สีขาวนี่ใส่กระถาง ด้วยความเป็นดอกไม้ที่มีหลากสายสีสันมากอ่ะ มันจะทำให้ดอกไม้เด่นมากเลยกระถางสีขาว ใบเท่าไหร่รู้ไหมครับผม ห้าสิบบาท <laughs> แต่ถ้าซื้อใบเดียวมันก็มีค่าขนส่งอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบก็เป็นเก้าสิบนะครับต้องซื้อสักห้าใบเป็นอย่างต่ำก็ก็จะประหยัดลงมาตกใบละ ห้าสิบห้านะครับผมนี่ฮะใส่กระถางที่สวยไม่ต้องแขวนก็ได้ครับผม แต่ถ้าจะแขวน อ่า Mister Flower จะพาเจาะครับผมแล้วทำที่แขวนใหม่ มีสว่านนะครับผม สว่านก็ใช้ไอหัวที่เจาะไม้นะครับผมแหลมๆนี่ฮะ เดี๋ยว Mister Flower เจาะให้ชมเลย ง่ายๆครับง่ายๆจบครับผม มันมีสี่รู เจาะทั้งสี่รูครับผม จบ เจาะสี่ด้านเลยครับผม จบครับผม พร้อมจะแขวน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แนะนำกระถางที่ Mister Flower แนะนำไปกระถางสูงๆซึ่งมันเขาไม่ได้เจาะรูมาให้ฮะเป็นกระถางใส่ดอกไม้ฮะผม Mister Flower เอามาปลูกดอกไม้ พอเจาะรูเดียวปั๊บ มันระบายอากาศไม่ดีอะครับผมทำให้ชื้นอยู่ตลอดเวลาทำให้รากเน่าบ่อยมาก Mister Flower ก็แก้ไขใหม่ มันมีรูเดียว Mister Flower เจาะรูเดียวทีนี้เอาหลายๆรูเลย เพื่อให้ จบครับผม นี่ฮะก็จะได้ห้าโล เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทมากขึ้นนะครับผมรากจะได้ไม่เน่า อ่ามันจะไม่ชุ่มเกินไปครับ โอเคนะครับมี เอฟ ซี ที่ถามมาต้องเจาะก่อนนะครับเจาะหลายๆรูยิ่งดีครับผมอย่างนี้เลย <laughs> แล้วจะปลูกดอกไม้ได้สวยครับผมเพราะกระถางสูงๆนี่โอ้เป็นอะไรที่เท่มากเลยครับใส่ดอกไม้เข้าไปอย่างนี้ มันเหมือนกับช่อดอกไม้ดีๆนี่เองครับผม ลองไปทำดูนะครับผม มีสว่าน <laughs> อ่ะ Mister Flower เจาะมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ที่แขวนก็ไม่มีอะไรครับที่แขวนนี่ก็อันละสิบบาทนะครับผมที่ Lazada มีขายกระถางนี่ก็มี Lazada มีขายครับผม ก็ พิมพ์คำว่ากระถางเตี้ยกระถางทรงเตี้ยสิบห้านิ้วครับผมก็จะขึ้นมาอะไรครับผม ถ้าหาไม่เจอก็มาถาม Mister Flower ใต้คอมเมนต์ หรือจะซื้อจาก Mister Flower ไปแบบนี้เลยก็ได้ครับแต่ Mister Flower ใส่ให้ไปแบบนี้เลย นี่ฮะ ใบละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> ถามว่าทำไมมันแพง หาเงินไปซื้อรถนะครับ <laughs> หาเงินไปซื้อเครื่องบิน <laughs> แต่ไม่อยากทำถ้าอยากทำก็ทำตาม Mister Flower นี่ เดี๋ยวจะแขวนอีกทีหนึ่งแต่ Mister Flower จะปลูก ตัวอย่างให้ดูสักตัวอย่างนะครับผม เอามา วัสดุในการปลูก อย่าไปใส่ดินนะครับมันหนักจะหนักมาก เอาแค่กาบมะพร้าวสับนี่ก็พอยิ่งเก่ายิ่งดี ใช้แล้วใช้อีกได้ตลอด ใส่ลงไปเลยครับผมกาบมะพร้าวสับ Mister Flower ใส่ เมนไทแล็กซินเข้าไปแล้วเพื่อป้องกันเชื้อรา แต่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะใส่ปูนขาวก็ได้ครับผมแต่ไดโลไมต์ก็ได้ นี่ฮะปลูก เสร็จครับผม เอ่อ Mister Flower ลืมเอาปุ๋ยมาลองก้น สูตรไหนก็ได้ครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าอะไรก็ได้ครับเน้นตัวกลางต่ำๆฟอสฟอรัสไม่ต้องการเยอะ เอาที่มีปุ๋ย ที่มันมีธาตุรองด้วยครับลองอ่านดูตรงข้างอ่า อ่า ซองปุ๋ยอะครับผมจะมีหลายๆสูตรเขาจะมี อย่างเช่นของ ที พี ไอ นี่จะมี ปุ๋ยสำหรับต้นปาล์มเนี่ยฮะจะมีพวกธาตุรองนี่เยอะมากเลยครับผมสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านี่ก็มีครับผม หรือว่า ใส่สูตรเสมอเสมอก็ได้ครับ โอเคเหมือนกันนะสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้ ลองก้นไปก่อนให้มีอะไรกินก่อนเพราะว่าในกาบมะพร้าวสับไม่มีอะไรกิน มา จะเอาต้นไหน เอาต้นนี้ Mister Flower ไม่อยาก ตั้งละ <laughs> แขวนมั่งมันไม่มีที่ตั้งแล้ว เออถอดออกมา ค่อยๆระวังนะครับผมลากออก เราจึงยกโคนแบบนี้มาเลยครับผมนี่ฮะ นี่ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับให้เต็มเลยครับผม ใส่ให้เต็มเลยครับมันจะเบากาบมะพร้าวสับ ไม่หนัก นะฮะมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมยาวเย้ยไปอีก อืม Mister Flower ใส่อย่างนี้ก่อนยังไม่เต็มเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคลิปมันจะยาว <laughs> อ้าวลวดโล อ่า ไปไหนละนี่ โอเคทีนี้เราก็จะใส่ลวดล่ะครับผม ลวดก็เจาะที่เจาะรูครับ แนะนำ จะใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับหรือว่าใส่ทีหลังก็ได้ แล้วก็มัด ง่ายๆฮะ ใส่เข้าไปทั้งสี่รูครับผมมันมีสามรูสี่รูถ้ากระถางใหญ่ๆ Mister Flower แนะนำให้เจาะสี่รูเลยครับผม มันจะแข็งแรงกว่า แต่สามรูก็ได้ฮะแต่ว่าเน้นลวด ลวดก็มีหลายไซส์ครับผม ไซส์หนากว่านี้ก็มีฮะรับน้ำหนักได้ได้เยอะ แต่ถ้าบางหน่อยมันก็ถูกแต่ว่าเราใช้สี่สายเอาก็ได้ครับสายละสิบบาท จบครับผม พร้อมที่จะแขวนนะครับผม อู้เท่หลาย สำหรับคนที่หลังคอนโดฮะไม่มีที่ปลูก เอานี่ไปแขวนเจาะ แล้วก็แขวน เรียงกันไปแล้วสี่ต้นสี่สี <laughs> จะได้สวย เอ่อร้านค้าที่เปิดร้านกาแฟ โอ้ยแขวนหน่อยครับพี่ อ่าทำให้มันใหญ่ๆมันดูดูดีหน่อย ให้สมกับเป็นร้านกาแฟหน่อย <laughs> อย่างนี้เลยแขวนให้รอบไปเลย พิทูเนียนี่ปลูกได้ทั้งปีนะครับผม ขอให้มีแสงแดดพอ อ่าอย่างนี้ก็ ปักชำมา ถ้าไม่ปักชำมาก็ อ่า พอเมล็ดเอา ถ้าอยากให้ได้หลายๆสี ซึ่งอันนี้เป็นสีแดงนะครับผม อันนี้เป็นสีชมพู สีนู่นสีนี่ใส่เข้าไปเลยครับผม จริงๆก็ปลูกก็ต้นเดียว แต่เราอยากให้มันได้เยอะสีขึ้นก็หลายๆสีรวมไป โอ้ย <laughs> เยอะ นี่ฮะ ก็เพาะไปเรื่อยๆ อย่าให้ขาดที่บ้านต้นมุงต้นไม้ Mister Flower แนะนำไปแล้วการเพาะเมล็ด การดูแลต้นกล้า การปักกิ่งชำ เนี่ย ก็รอต่อไปรุ่นต่อรุ่น รุ่นตัวนี้ก็ได้อยู่ประมาณสองสามเดือนไป ก็รุ่นใหม่ก็ลงไปอีก คุณจะมีดอกไม้ในสวน ทุกวันนะครับผม ให้ชมทุกวันไม่ต้องซื้อ แต่ถ้ามันไม่ทันใจ เปิดร้านใหม่ ก็แนะนำให้ ซื้อครับผม ตอนนี้มันพุ่มมันใหญ่แล้ว มันจะมีพุ่มเล็กอยู่ครับผมใส่เข้าไปก็เลี้ยงดูไป ปุ๋ยที่ใช้อะไร อยากใช้อะไร ยี่สิบ สิบ สามสิบ ใช้ได้เลยครับ ตัวเดียวโดดๆเลย ผสมน้ำลดทุกสามวัน ดูที่ทรงดอก ดูที่ทรง แล้วมันไม่เขียวสดใส ก็เปลี่ยนปุ๋ยใหม่อีกทีนึง เน้นไนโตรเจนสูงๆ เช่น สามสิบ สิบ สิบ นี่ครับ ลดสลับกันไปกับปุ๋ย ยี่สิบ สิบ สามสิบ เพื่อเร่งดอกสร้างดอกนะครับผม สลับไปสลับมา ดูที่ต้นต้นไม้ ถ้าเขียวสดใส อยู่ก็ไม่ต้องใช้ สามสิบ สิบ สิบ ใช้ ยี่สิบ สิบ สามสิบ นี่ได้เลยครับผม ส่วนปุ๋ยเม็ดก็ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้เลยครับผม ช่วยๆกัน เพราะว่ามันต้นใหญ่ขึ้นแล้ว คุณจะมาใส่แต่ปุ๋ยเม็ดหน่อยๆถ้าใส่เยอะก็ไม่ได้ฮะ ใส่เยอะก็ใบเหลืองตายอีก ก็ใส่ทีละน้อยเอา แล้วก็ตามไปด้วยปุ๋ยเกล็ด ให้มันครบสูตรไปเลย นะ สวยไหม <laughs> แขนสวยๆมากเลย หรือจะเอา โอ้ยลบ ต้นนี้ก็ได้ครับผม ยิปโซนี่ก็ได้ครับผม มันก็จะใหญ่ฟูขึ้นมาอีก อุ้ย งบประมาณในทางการทำทำกระถางอย่างนี้ก็ ไม่เกินร้อยนะครับ ถ้าไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีนะกระถางแขวนแบบนี้ครับทำเอง Mister Flower ทำให้ดูแล้วครับผม โอเคมากครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมีอะไร คอมเมนต์มา ตอบทุกคำถามทุกปัญหาครับเกี่ยวกับดอกไม้ Mister Flower ชอบมากอยากให้ทุกคนปลูกดอกไม้สวยๆที่บ้านขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ ว้าว แขวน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  <laughs> แขวนที่ไหนล่ะเดี๋ยวไปหาไม่มีเยอะเยอะแยะไปหมดเลยขอให้มีแสงแดดนะครับผมอย่างน้อยหกถึงเจ็ดถึงแปดชั่วโมง ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย